เมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา จังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ร่วมด้วยสมาคมส่งเสริมอุตสาหกรรมการค้าระหว่างประเทศ จังหวัดฮอกไกโด จัดงานเจรจาธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารแบบพรีเมียมจากฮอกไกโด โดยได้รับการตอบรับจากผู้ซื้อหรือ บายเออร์ ประมาณ 160 ราย และผู้ประกอบการ 17 รายจากฮอกไกโด เพื่อเผยแพร่เสน่ห์และคุณค่าของผลิตภัณฑ์อาหารจากฮอกไกโด ตลอดจนสนับสนุนการทำการตลาดในภูมิภาคอาเซียนให้กว้างขวาง และขยายช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารจากฮอกไกโด อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้ผู้ซื้อหรือ บายเออร์ และกลุ่มร้านอาหารได้เจรจาติดต่อทางการค้าโดยตรงกับบริษัทผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพ อร่อยและปลอดภัยจากฮอกไกโด ซึ่งตลอด 4 ปีที่ผ่านมาฮอกไกโด โดซังโกะ พลาซ่า เป็นร้านค้าที่รวบรวมและช่วยจำหน่ายสินค้ามากมายที่ผลิตได้จากแต่ละท้องถิ่นในฮอกไกโดมารวมไว้เพียงที่เดียวในกรุงเทพ ซึ่งในปีนี้ได้มีการเพิ่มเติมสินค้าของฮอกไกโดหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งมีการขยายพื้นที่ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อสินค้าได้อย่างจุใจอีกด้วย มิสเตอร์ซิจิยะ ซุนสุเกะ รองผู้ว่าจังหวัดฮอกไกโดเปิดเผยว่า
はい。北海道では、食の輸出に向けて努力をしてますが、今日はタイで3年ぶりのリアルの商談会がすることができました。
ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฮอกไกโดค่ะเราจะโฟกัสแล้วก็พยายามที่จะเน้นในเรื่องของการส่งออกสินค้าค่ะซึ่งในวันนี้นะคะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยที่มีโอกาสได้มาจัดงานเจรจาธุรกิจที่ประเทศไทยในรอบ3ปีหลังจากที่ไม่ได้จัดเพราะว่าติดโควิดนะคะ本日のイベントに対してどんな期待を持たれるんですか？
今日は200人以上のタイのバイヤーの方がいらっしゃってるとお聞きしましたが、この商談会を通じて多くの方々に北海道の食の価値を理解していただいて、そしてタイの国民の方に北海道の食を楽しんでいただけたらと思ってます。
ค่ะก็วันนี้นะคะมี buyer ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะมากกว่า 200 ท่านเลย ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยคาดหวังว่าอยากจะให้ทุกท่านที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับทราบแล้วก็รับรู้ถึงคุณค่าแล้วก็ในส่วนของความเด่นนะคะข้อดีของอาหารจากฮอกไกโดแล้วก็อยากจะให้ชาวไทยทุกๆท่านได้รู้สึกหรือก็ได้รู้จักถึงเสน่ห์ของอาหารฮอกไกโดต่อไปด้วยค่ะฮอกไกโดの食の中で、今日ですね、これがとってもですね、おすすめしたいものはありますか？
今日はですね、北海道のワインとお酒を持ってきました。これが北海道の食と食べ合わせると、本当にベストマリッジだと思います。
うん。ค่ะก็วันนี้นะคะเราได้นำไวน์นะคะแล้วก็เหล้าสาเก ของญี่ปุ่นจากฮอกไกโดมาด้วย ซึ่งตรงนี้เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าทานกับอาหารของฮอกไกโดแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็น best marriage คือเข้าคู่กันได้ดีมากๆเลยค่ะฮอกไกโดのワインはもうタイの市場には流通されていますでしょうか。
タイでもですね、例えば私どものアンテナショップ、ドサンコプラザ、あるいは一部のレストランでは扱ってますが、まだまだ浸透が足りないということで、今日の商談会で持ってまいりました。
ค่ะก็ส่วนหนึ่งค่ะเรามีวางไว้ที่ Antenna Shop หรือว่าโดซังโกะพลาซ่าของทางฮอกไกโดนะคะที่อยู่ที่ไอคอนสยามนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านอาหารแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากขนาดนั้นเราก็เลยจัดอีเวนต์ในวันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะですね、今日のイベントについてですね、タイの国民の皆様にですね、お誘いまたはコメントをですね、お願いします。
北海道は日本の中でも食料生産ではベストの地域です。北海道の美味しいものをタイの皆さんにたくさん食べていただきたいと思います。
ค่ะต้องบอกว่าสำหรับฮอกไกโดเองอะนะคะในแง่ของการผลิตอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็น best เลยของประเทศญี่ปุ่นดังนั้นก็เลยอยากจะให้ชาวไทยทุกท่านนะคะได้มาลองทานแล้วก็ได้ลองเพลิดเพลินไปกับอาหารจากฮอกไกโดด้วยค่ะ